เกมรุกของพวกเขานี่ต่อบอลกันไม่ได้เลย
ธีราทรโค้งโค้งมาแล้วก็ได้มงโอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนิโคลัสมิเคลสันทำประตูตีเสมอให้กับทีมชาติไทยได้สำเร็จครับ
โอ้โห โอ้โหบอลครอสของธีราทรสวยงามมากๆนะครับ และไปเสาไกลเป็นนิโคลัสที่สอดมาโขกเต็มๆศีรษะนะครับเข้าหน้าต่างเสาไกลเข้าไปเลยครับหนึ่งต่อหนึ่ง
โค้งเป็นตะขอเป็นเคียวเลยนะครับโอ้โหเคียวเกี่ยวข้าวเลยเมื่อสักครู่
โอ้สามสิบนาทีที่เราตามหลังอิรักแล้วก็ตีเสมอได้แล้วครับดูอีกทีครับบอลของธีราทรในกรอบเขตโทษมีสามคนเลือกไปทางไกลสุดแล้วนิโคลัสโอ้โห เอาชนะทางอเมดมามูดได้ครับ โขกย้อนกลับไปแบบนี้นี่ฟาฮัดราฮีมก็เซฟลำบากครับ
ครับ
โอ้
แรงนะครับลูกนี้โขกด้วยความแรง สวยงาม หมดจด
มารอบนี้ของนิโคลัสมีหนึ่งประตูแล้วก็หนึ่งแอสซิสต์จากเกมแรกนะครับ โอ้โหดูแล้วน่าเป็นห่วงแบ็คขวาไทยหลายๆคนจริงครับ จะสอดขึ้นมายังไงเจอฟอร์มของนิโคลัส